สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเปิดราคาแพะ สาวท้องแรกนะผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของแพะแล้วกันสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านสำโรงทาบครับหมู่ 1ครับตำบลสำโรงทาบอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ
แล้ว พี่มีเบอร์โทรไหมครับ
0626263594ครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ
0626263549ครับ
สามารถโทรมาสอบถามได้ตรงเนาะ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแพะแต่ละตัวลักษณะหน้าตาแล้วก็ราคาไปชมกันทำอะไรอยู่ครับนี่
เอากระถินออกจากคอกแพะครับเศษกระถินครับกิ่งไม้
อ๋อเสร็จเก่าใช่ไหม
ครับของเก่า
เลี้ยงแพะกี่ตัวครับนี่
25 ตัวครับ
25 ตัว
ครับ
ขายด้วยไหมครับนี่
ขายด้วยครับ
ขายตัวแม่หรือตัวลูกหรือว่ายังไงครับ
ขายทุกอย่างทุกรุ่นนะครับ
ทุกรุ่น
ครับตัวผู้ตัวเมียขายหมด
อ๋อตัวผู้ตัวเมียขายหมดเลย
ครับ
วันนี้มีขายครับวันนี้
มีครับมีแพะสาวท้องครับท้องแรกครับ
แพะสาวท้องแรก
ครับ
อยากจะปล่อยราคาเท่าไหร่ครับ
4,000 บาทครับ
4,000 บาท
ครับผม
เย้ทำไมถูกแท้
ครับ
สาวท้องแรกท้องใช่ไหมครับ
ครับสาว ท้องครับเอาไป
ขาย 4,000
ครับเอา ครับเอาไปออกลูกได้เลยครับ
เอาไปออกลูกได้เลยอยู่ไหนครับพี่
ครับ อยู่ในข้อกครับ
ผมเข้าไปได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยวผมเข้าไปถ่ายด้านในให้ดูแล้วกันนะผู้ชมครับว่า ลักษณะหน้าตาไงผสมพ่อพันธุ์ตัวนี้
ครับพ่อพันธุ์ตัวนี้
เดี๋ยวให้ดูพ่อพันธุ์นะผู้ชมครับต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวมันชนนะครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์แพะนะครับ ที่ทับตัวในคอกนะผู้ชมครับตัวนี้ ท้องได้กี่เดือนแล้วครับ
4 เดือนครับ
ท้องได้4 เดือน ปกติแพะสักกี่เดือนถึงจะคลอดครับนี่
6 เดือนครับ
6 เดือนใช่ไหมครับ ราคา 4,000 บาท
ครับ
คลอดครั้งหนึ่งกี่ตัวครับแพะ
สูงสุด4 ตัวครับ
สูงสุด4 ตัว
ครับ
เดี๋ยวเราไปชมด้านในนะผู้ชมครับ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับเข้ามาชมด้านในแล้วกันนะครับ
แพะเลยครับหน้าฝน
อ๋ออันนี้คือคอกแพะ มันตื่นผมนะผู้ชมครับ ตัวไหนครับพี่ที่คิดว่าท้องนี่
ครับ
ที่คิดว่าจะขาย
ครับท้องทุกแม่เลยครับมาเลือกได้เลยครับ
อ๋อเอาขอสัก3 ตัวแล้วกันทั้งนั้นตัวแรกตัวไหนครับ
นู่นคอแดงอะครับนู่น
คอแดงตัวนี้แป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับ
ตัวนี้ก็ได้ครับนี่ก็ได้ครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
มีทั้งหมด7แม่ครับ
ตัวนี้นะ
ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
4,000 ครับ
4,000
ครับ
ท้องไอตัวผู้ตัวนั้น
ครับ
มีตัวไหนอีกครับ
นู่นนะครับคอแดงตัวนี้ครับ
คอแดง
ครับ
ตัวนี้นะครับ
ครับ ต้นจะให้มันเข้าไปลั่นหรอกน้อง
โอ้ คอแดงตัวนี้เนาะ
ครับสวยๆเลย
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
4,000 ครับ
4,000 เหมือนกัน หมดแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้แม่ลูกครับ
แม่ลูก
ครับ
อันนี้ไม่ได้ขายเนาะ
ไม่ได้ขายครับลูกตัวเมีย
ขายเฉพาะตัวที่ท้อง
ครับ
ตัวที่ท้องมีทั้งหมดนะผู้ชมครับหลายตัวเลย
ครับ
แต่ว่าหลักๆก็คือตัวที่ขายก็คือตัวคอแดงตัวนี้
ครับตัวขาวนี่ก็ด้วยครับ
ตัวขาวนี้ด้วย
นู่นก็ใช่ครับคอแดงนี่ครับท้องทุกตัวสวยๆผิวดีๆครับ
อ๋อ
ครับ
ตัวนี้ 4,000
ครับ
ตัวขาวนี้ก็ 4,000
4,000 ครับสาวๆเอาไปเลย
อ๋อ
4,000 บาท
สาวสาว 4,000นี่คือท้องแล้ว
ท้องแล้วครับประกันท้องเลย
ประกันท้องเลย
ครับ
อยู่ที่ไหนครับป้านนี่
บ้านอยู่บ้านสำโรงท่าครับหมู่ 1ครับ
ครับผม แพะนี้เลี้ยงง่ายไหมพี่
เลี้ยงง่ายครับ
ให้กินอะไรบ้างครับ
อาหารหลักคือกระถินครับ
กระถินเนี่ย
มันไล่ออกมาลูกไล่ชุดนั้นมาครับ กระถินเขาจะกินปอกเปลือกเลยครับ ครับ
กินสะอาดเลย
ครับถ้าเราได้ต้นใหญ่ๆเราก็สามารถทำเป็นถ่านได้ครับเอาไว้ก่อฟืนได้
อ๋อ ไปก่อฟืนได้
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับโอ้มันกินดีนะผู้ชม
ครับ
ลงทุนค่าอาหารเยอะไหมครับแพะนี่
ไม่ได้ลงทุนเลยครับไปหาเก็บกระถินตามธรรมชาติครับ
อ๋อก็คือให้เป็นกระถินกินหมดเลย
ครับกระถินก็หมกกินครับหญ้าก็กินครับ แต่ส่วนมากก็เน้นไปทางกระถินครับ
กระถินก็กิน เพราะว่าเขาชอบกระถินใช่ไหมครับ
ครับผมก็ชอบกระถิน
รายเรียงอีกครั้งหนึ่งนะผู้ชมครับ มีโรคเยอะไหมครับแพะเนี่ย
ก็ฉีดถ่ายพยาธิฉีดบำรุงแค่นั้นนะครับทุก6 เดือนครับ
ทุก6 เดือนก็คือฉีดยาถ่ายพยาธิฉีดยาบำรุง
ครับ ครับ
ขายตัวเฉพาะวัวไอ้แพะตัวสาว
ครับ
อายุกี่เดือนนะครับ
อายุก็ประมาณ8 เดือนครับ
8 เดือนนี่คือตั้งท้องแล้ว
ตั้งท้องแล้วครับ
ราคา
4,000 บาทครับ
4,000 บาทอันนี้คือท้องเลย
ครับ ครับท้องเลย
ก็เอาไปดูเองว่าจะเป็นตัวผู้หรือ
ตัวเมียครับ
ตัวเมียเนาะ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับ นี่คือข้อข้างใน
ครับข้อข้างในครับ
เป็น2 ชั้น
ครับ2 ชั้น
ทำไมต้องทำ2 ชั้นครับพี่
เพราะแพะมันจะไม่นอนพื้นครับมันไม่ยอมพื้นดินครับ ครับแพะมันจะรักสะอาดครับจะขึ้นนอนลงครับ
ก็คือแพะเนี่ยจะนอนบนโรงนี้
ครับบนโรงนี้ครับ
ส่วนไอ้พื้นตรงนี้ก็ไว้ให้เขาเดินกิน
ครับไปเดินกิน
โอเคครับผู้ชมครับเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายครับ
รับประกันเอาเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
แล้วก็รับประกันด้วยว่าท้องที่ซื้อไป
ท้องครับครับ
เป็นแพะสาวท้องแรก
ครับ ไม่ต้องครับ
ราคา 4,000 บาท
4,000 บาท
โอเค
ไม่ต้องกลัวตลาดครับไม่มีแพะจะขายครับ
จริงเหรอครับ
ครับตลาดวิ่งครับหาซื้อแพะครับ
คือตอนนี้แพะขายดีเลย
ครับขายดีอยู่ครับ สัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ครับ
อ๋อ คือถ้ามีเท่าไหร่ก็มีคนมารับซื้อ
ครับมีมารับซื้อครับ
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับ